คือพี่โอถูกใจร้านนี้มากนะคะ
แล้วตอนไปใต้ก็กินนะครับแต่ว่าตอนนั้นกินเยอะเกินจนจำไม่ได้ละ แล้วตอนนั้น น้ำหนักยังขึ้นอยู่
ตอนนี้จะว่าไปร้านที่นี่ดีกว่าที่ใต้ด้วยซ้ำนะคะ โดยบรรยากาศนะคะ
เราบรรยากาศเราชม ชิมดูนะครับ
เดี๋ยวชมนะคะ
อันนี้กินไป3อย่างนะ เอาแบบน้ำส้มก่อน เอากินได้อย่างนะ อร่อย
อร่อยไหมคะ
ฟองเต้าหู้ ชมครับ ไม่ได้อร่อย
ได้ร้านถูกใจอีกหนึ่งร้านแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ
อันนี้ ข้าวเสร็จหวานต่อเลย เรามาดูกันว่า จะพูดจะใจไหวไหม
ไม่ละเราต้อง
หวานตะเกียบแล้วอะ
อยู่เป็นนะคะ เวลาถ่ายทำเราต้องแบบว่า มืออย่านิ่งนะคะ กินด้วย อร่อยนะคะ อร่อย ฟองเต้าหู้อร่อยนะ งานดีเลย
ไม่ได้นะ
อร่อยเลยค่ะ อร่อย อร่อยเลยแหละ
นี่เราหลังจากที่ตะเกียบอันนี้เราเอาลองอีกอย่างหนึ่ง ลองเป็นแบบโจ้มั่ง ยิ่งได้หลายอย่างนะ อาหารประเภทนี้
อร่อยทุกตรงนะคะ อร่อย โอ้ใช้ได้นะคะ ผ่านเลยค่ะ เราต้องปิดคลิปไปก่อนนะคะ เราต้องกินก่อนนะคะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบาย